อ๋อกำลังคิดอยู่ว่าวางผังอย่างไรดีโอ้โหบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะต้องหันหน้ามาถนนนะครับดูว่าสูงต่ำหรือว่าดูแบบไหนอย่างไรอ่ะอย่างแรกง่ายๆเลยเนี่ยเอาเข็มทิศมานะครับโอ้ทิศตะวันตกอยู่นู่นงั้นอย่างแรกเป็นไปได้เอออย่าหันหน้าบ้านไปทางทิศตะวันตกเลยเนาะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับที่แบบโอ้สวยอย่างเงี้ยไม่หันไปทางนู้นทางนู้นนะหันหน้าเข้ามาอย่างนี้นะครับหันหน้าชนกันเลยตัดถนนตรงกลางเสร็จปั๊บเทควิวเขาตรงนั้นอ่านี่อาจจะเป็นโจทย์หนึ่งนะนะครับหรือว่าหันออกมาที่ถนนเลยเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเอ่อเสียค่าใช้จ่ายในการทำถนนนะครับแต่สุดท้ายทั้งหมดต้องมาดูเรื่องอะไรฮะมาดูเรื่องตัวเลขนั่นเองนะตัวเลขว่าเป็นอย่างไรที่เราวางผังไว้แต่ละอันเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าผังไหนจะดีที่สุดนะต้องออกแบบมาดูนะครับและทีนี้จะแบ่งกี่ตารางวาเอออันนี้เป็นโจทย์เหมือนกันนะเดี๋ยวยังไงมาดูในคลิปถัดๆไปนะครับว่าเอ๊ะเราจะดูจากไหนในการแบ่งแปลงว่าต้องแบ่งร้อยวาห้าสิบตารางวาแปดสิบตารางวาไหมดูอย่างไรนะอันแรกวันนี้มารู้กันว่าแบ่งอย่างเอ้ยวางผังอย่างไรนะครับหัวใจสำคัญดูจากตรงไหนดูจากเข็มทิศก่อนง่ายๆนะครับหลังจากนั้นค่อยดูส่วนประกอบอื่นเนาะโอเคใครมีคำถามตรงไหนประเด็นอะไรเรื่องการสร้างบ้านสร้างการหมู่บ้านขายสามารถที่จะสอบถามได้เลย